ธงไทยโบกสะบัดบีมพิมพิชยา ลูกยางสาวไทยสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ลีกเยอรมนี บีม พิมพิชยาก๊กรัมย์นัก volleyball สาวทีมชาติไทย สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักกีฬาคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ volleyball ลีกสูงสุดของประเทศเยอรมนี โดยนักตบลูกยางสาววัย ยี่สิบหก ปี ที่ย้ายไปเล่นให้กับ เอส เอส เอ พามแบกชเวรินสโมสรในลีกเยอรมนีเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาก่อนก้าวขึ้นเป็นกำลังสำคัญมาอย่างต่อเนื่องซึ่งในรอบชิงชนะเลิศ เอส เอส เอ พามแบกชเวรินเป็นฝ่ายพลิกจากตกเป็นฝ่ายตามหลัง ศูนย์ถึงสอง เซตก่อนเอาชนะเดรสเดนเอสเซไปได้แบบลุ้นระทึก สามถึงสอง เซต ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าถึงสิบเอ็ด ผงาดคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จเราลงเล่นกันต่อแม้จะตกเป็นฝ่ายตามหลังเราหมุนเวียนผู้เล่นกันตลอดทั้งเกมแต่เราไม่สูญเสียคุณภาพมากนักเรามีผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด คนที่เติบโตมาด้วยกันอย่างแท้จริงและพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถทำมันได้เฟลิกซ์คอสลอฟกี้โค้ชของทีมเปิดใจหลังคว้าแชมป์สำหรับพิมพิชยาก๊กรัมถูกเปลี่ยนบทบาทจากตำแหน่ง บี หลังมาเล่นเป็นตำแหน่งหัวเสาให้กับทีมก่อนได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม เอ็ม วี พี ไปได้ถึง สาม ครั้งในฤดูกาลปกติก่อนสุดท้ายจะพาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จ